หลังจากเผยแพร่ข่าวพนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้องคดีนายวรยุทธ์กระแสความไม่พอใจของประชาชนพุ่งสูงสุดจนกระทั่งลำพังการตั้งคณะกรรมการสอบ โดยตำรวจและอัยการไม่สามารถลดกระแสสังคมได้ สุดท้ายพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาก็ต้องจำใจหรือเปล่าไม่ทราบ ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง คดีวรยุทธ์มีนายวิชามหาคุณเป็นประธาน คณะกรรมการชุดนี้ ใช้เวลาเพียง30วันทำงานอย่างแข็งขันผมชื่นชมนะครับและกล้าฟันธง ชี้ผิดชี้ถูกได้ผมชื่นชมคณะทำงานของท่านอาจารย์วิชามหาคุณอย่างใจจริง ว่าท่านตั้งใจจริงครับ ได้ข้อสรุปว่า มีการแทรกแซงกระบวนการยุติธรรมเพื่อช่วยเหลือนายวรยุทธ์จริง และมีข้อเสนอให้ดำเนินคดีอาญาและลงโทษทางวินัยกับคน8กลุ่มคือ 1. พนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องกับสำนวน 2. พนักงานอัยการที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ 3. ผู้บังคับบัญชาซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ 4. สมาชิกสนท.ซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ 5. ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองซึ่งแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ 6. ทนายความซึ่งกระทำผิดกฎหมาย 7. พยานซึ่งให้การเท็จ 8. ตัวการผู้ใช้สนับสนุนการถูกดังกล่าว เมื่อผลออกแบบนี้นะครับพลเอกประยุทธ์ก็มอบหมาย ให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตภาครัฐหรือปปท.ไปดำเนินคดี ซึ่งปปท.ก็ต้องส่งเรื่องให้ปปช.คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ แต่จนถึงขณะนี้ผ่านไปแล้ว5 เดือนครับ ไม่มีการขยับเยื่อนเอาผิดใดๆ ผมเชิญเลขาธิการปปท.มาเขาบอกว่าเขาต้องส่งเรื่องให้ปปช.เพื่อจะให้เขาสอบหรือไม่สอบ เขาบอกว่าเขาส่งเรื่องไปให้สำนักงานแห่งชาติให้ดำเนินการสอบ ถามว่าเคยสอบมา2 ครั้งความผิดไม่ได้แรงจะเปลี่ยนผลไหมครับ เขาส่งเรื่องไปให้อัยการสอบป่านนี้เรื่องก็ยังไม่เคลื่อนเขาส่งเรื่องให้ปปช.สอบเคยบอกว่า มีนายตำรวจบางคนความผิดไม่ได้แรงจะได้เรื่องไหมครับ ท่านรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าส่งไปแล้วก็ไม่มีอะไร ส่งเป็นพิธีเท่านั้นเองใช่ไหมครับ ไม่ตั้งใจทำจริงเอาความผิดจริงๆนะครับ ท่านทำอย่างนี้ได้ไงครับ กลับมาดูนะข้อเสนอของคณะกรรมาธิการ ของนายวิชามหาคนทั้งที่นี่เป็นข้อเสนอจากกรรมการชุดที่นายกตั้งเองนะครับ ถึงขั้นนายวิชานะครับมาให้การต่อข้อจริงก่อกรรมาธิการปปช.ซึ่งผมนั่งอยู่ เมื่อมาให้ข้อมูลวันที่16 ธันวาคม 63ที่ผ่านมาเขาให้การอย่างนี้นะครับให้ข้อจริงว่าฝากกรรมาธิการปปช.ติดตามต่อด้วย ผมมาสุดทางแล้วจริงๆโอ้โหนี่คนระดับที่ตั้งใจจริงๆผมชื่นชมท่านมาก ท่านบอกว่าฝากกรรมาธิการปปช.ติดตามต่อด้วย ผมมาสุดทางแล้วจริงๆ เรื่องนี้สุดทางนายวิชาเพราะอะไรหรือครับ ไม่ใช่แค่เพราะประธานปปช.เคยเป็นหัวหน้าเคยเป็นหน้าห้องของพลเอกประวิตรหรือเปล่า แต่ยังเป็นเพราะท่านกลับขึ้นไปดู8กลุ่มที่ว่า ผมจะเว้นกลุ่มที่เป็นข้าราชการประจำนะครับและเอกชนไปนะครับเพราะผมอยู่ในการอภิปรายไม่วางใจท่าน แต่ท่านดูครับ สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ที่มีส่วนแทรกแซงคดี ก็มี2คนคือน้องชายของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณนั่งอยู่ใช่ไหมครับเป็นประธานคนหนึ่งเป็นกรรมาธิการคนหนึ่ง และมีคู่เขยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นกรรมาธิการ ใช่หรือไม่ครับท่านถึงไม่ทำอะไรเขา และมี ตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ2คน ที่ท่านและพลเอกประวิตรตั้งด้วยมากับมือ ใช่หรือไม่คนหนึ่งกำลังจะสนับสนุนให้ลง คดีเดตผู้ว่ากทมในนามพรรคที่ท่านกำกับดูแลอยู่ใช่ไหมครับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ มาดูอีกกลุ่มหนึ่งครับ ผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองที่แทรกแซง มันคือใครครับ คือตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเองใช่ไหมครับ คือพี่ใหญ่ของท่าน พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณใช่หรือไม่ครับ ท่านกล้าเปิดเผยรายงาน 5,000 หน้าให้ประชาชนทราบไหมครับว่ามีตัวท่านเกี่ยวข้องยังไง หรือท่านกลัว ท่านกล้าเปิดเผยไหมครับ รายงานฉบับเต็มอ่ะ ผมว่าท่านไม่กล้า ท่านเป็นชายชาติทหารจริงๆครับ ท่านไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน แต่ท่านเนี่ยขายชื่อเสียงประเทศชาติครับ ขายความศักดิ์สิทธิ์ของกระบวนการยุติธรรม ขายชีวิตผู้บริสุทธิ์ที่แม้ตายแล้วยังถูกป้ายสีว่าเป็นคนผิด ขายความเชื่อมั่นศรัทธาที่ตำรวจผู้น้อยที่มีต่อท่านในฐานะผู้บังคับบัญชา เป็นผู้บริหารสูงสุดของประเทศ ปล่อยให้ตำรวจชั้นผู้น้อย รับโทษทางวินัย นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ที่ทำหน้าที่อย่างซื่อตรง ถูกโยกย้ายกลั่นแกล้งซ้ำแล้วซ้ำเล่า ท่านแลกกับอะไรครับ บุญคุณ ความเป็นพี่เป็นน้อง เพื่อนพ้อง หรือจริงๆแล้วแค่เรื่องผลประโยชน์ที่เป็นตัวเงินครับ ผมยืนยันว่าคดีนี้ ไม่ใช่คดีอาญาสะเทือนขวัญทั่วไป แต่เป็นคดีที่สั่นคลอนความเชื่อถือศรัทธาที่ประชาชนมีต่อกระบวนการยุติธรรมไทยทั้งระบบ สร้างความเสื่อมเสียให้กับชื่อเสียงของประเทศ ทั้งหมดนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยครับท่านประธาน หากพลเอกประยุทธ์และพลเอกประวิตร ไม่สมคบกันใช้อำนาจในฐานะผู้บริหารประเทศแทรกแซงกระบวนการเอาผิดนายประยุทธ์ตั้งแต่ต้นน้ำ นี่ไม่ใช่คนการกระทำของคนระดับนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่มันเหมือนกับพฤติกรรมของมาเฟียเก็บค่าตง ที่ใช้อำนาจปัดเป่าดลบันดาลให้กับใครก็ได้ที่เข้ามาสวามิภักดิ์ เสนอผลประโยชน์ให้กับตนเอง นี่แหละครับที่ท่านบอกว่า ท่านรัฐประหาร เพื่อความสามัคคีของคนในชาติ เพื่อปราบปรามการทุจริต นี่แหละครับ ที่ท่านบอกว่า ท่านรัฐประหารเข้ามาเพื่อความสามัคคีของคนในชาติเพื่อปราบปรามการทุจริต สุดท้าย ท่านเข้ามาเพื่อสร้างระบบมาเฟียแบบนี้ ช่วยคนมีเงิน มีอิทธิพล บนความเจ็บปวดของตำรวจชั้นผู้น้อย บทขยี้ศักดิ์ศรีของกระบวนยุติธรรมใช่ไหมครับ ผมไม่อาจมีนายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีที่มีพฤติกรรมมาเฟียเช่นนี้ได้ ผมขอไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีครับ